มาครับ เสือฮ้องไห้ โอ้ย เป็นตากินแฮง เสือร้องไห้แล้วก็ก้อยเสือฮ้องไห้ แซ่บร้านแม่แขกเหมือนเดิม มากินข้าวต้มเครื่องในแซ่บๆ มาครับ นี่ นี่ บ่เอาดอก ให้เขาเจ้ากิน มา เสือฮ้องไห้ เสือฮ้องไห้เบิ่งครับ ดูย่างมาใหม่ๆ เหลืองๆ เบิ่งเอา โอ้ย ขอสองชิ้นไปเลย ใส่เข้าไปกับแจ่ว แจ่ว กรอบ เลยกิน ลง แซ่บ พี่สาวมากินนำ ผักเด้อ ผัก โอ้ย มันคือ เนาะ กินแบบก่อน ต้องแบบนี้ ใส่ไป คำเดียว
แนวหนา
เนื้อไปด้วย เดี๋ยว ต้ม พี่เอาช้อนของพี่อีก เบิ่ง ร้านแม่แขกคือเก่า เอาให้ตากล้องมัน
โอ้ย
ตากล้อง
ไม่หลายครับ
ให้ตากล้อง จังของ ดู แบบย่างมาใหม่ๆ ราดน้ำจิ้ม สามชิ้น อื้อหือ ครับ ต้มโคกแซ่บ แซ่บทุกอย่างพี่น้อง แซ่บทุกอย่าง
สวย
เสือ ดูดิ นี่เป็นเนื้อเสือ
ผู้ใดล่ะสิแข้วดีกว่ากัน
ครับ ทำบ่ขาดบ่ เอาละ
ก็ของดี ว่าแต่ผู้อื่น
แจ่วขม ก็ต้มเอา น้ำเกลือ แซ่บ ต้มเปื่อยแซ่บ
แล้วก็
เอาเบิดกระติบอยู่พอดี กินหลายคนมันยังแซ่บเนาะ กินผู้เดียวกินบ่แซ่บนะ กินได้หน่อย
ผู้เดียวสองสามคำอิ่มแล้ว
เนื้อเสือนี่ มากับผู้เฒ่าสองเฒ่า ยำเสือบ่ขาด
หยาบเลย แข้วบ่ดีแล้ว ให้ได้แนวอ่อนๆ ก็ดีแล้ว
เจ้ามันต้องไปกินก๋วยจั๊บนี่เจ้า ก็เลยต้อง
อยากกินก๋วยจั๊บ แต่คนก็เบื่อ แต่เจ้าของบ่เบื่อ น่าจะของหมักเนาะ
นี่สิกินได้ราดหน้าเด้อ กับขนมจีนกับก๋วยเตี๋ยวอย่ากิน อสม.สิเขาต้มก๋วยจั๊บมาสิบ่กินเลย
ร้านอยู่บ้านนาเมืองเด้อพี่น้อง ร้านอยู่บ้านนาเมือง เขียงเนื้อแม่แขก หลายคนก็ถามหลาย ผมมากินจนค่ะ จนมากินดูหลาย ร้านอยู่บ้านนาเมือง มาตอนเที่ยงคนสิเต็ม ตอนเที่ยงนะ ให้มาเลยเที่ยงก็ก่อนเที่ยง โอ้ จับ ไปครับ